นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของมาดามปาร์คกึนฮเย ประธานาธิบดีคนใหม่ และเป็นผู้นำสตรีคนแรกของสาธารณรัฐเกาหลี ณ อาคารสภาแห่งชาติ โดยพิธีสาบานตนมีหัวข้อหลักคือ Opening the New Era of Hope, Unity, Progress and into the Lives of the People ซึ่งเน้นย้ำความปรองดองแห่งชาติ และเศรษฐกิจที่ครอบคลุม ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของมาดามปาร์คกึนฮเย พิธีนี้มีประชาชนและสื่อมวลชนในประเทศและต่างประเทศให้ความสนใจเป็นจำนวนกว่า 60,000 คน โดยในเวลา 10 นาฬิกา เริ่มด้วยการจัดการแสดงก่อนงานพิธีสาบานตน ซึ่งผู้แทนระดับสูงจากต่างประเทศทยอยเดินทางถึงบริเวณพิธี ซึ่งอยู่ด้านนอกหน้าอาคารสภาแห่งชาติ จากนั้นเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 50 นาที มาดามปาร์คกึนฮเยเดินทางถึงพิธี และเริ่มพิธีสาบานตน มาดามปาร์คกึนฮเย ได้เชิญนายกรัฐมนตรีเป็นแขกพิเศษ เข้าร่วมพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี อันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะในฐานะผู้นำสตรี และมีกำหนดการพบและหารือกับนายกรัฐมนตรีภายหลังเสร็จสิ้นพิธี ซึ่งนับเป็นการหารือกับผู้นำต่างประเทศเป็นคนแรกของมาดามปาร์คกึนฮเย ในฐานะประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลี และเป็นผู้นำสตรีเอเชียด้วยกัน ซึ่งจะได้ร่วมการพัฒนาความสัมพันธ์ และความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและภูมิภาคให้ก้าวหน้าและกว้างขวางยิ่งขึ้น